ทุกคน ทดสอบนะคะ ก่อนที่จะไปมอบให้ทางรพสตเนาะ นะคะ
ก็แปลกใจเหมือนกัน
แต่เราจะทำเมนูนี้นะคะ ให้ป้าก่อน
นอนดีๆนอนดีๆอย่าพูดมาก ให้อาหารเจนะ
จับบ้านบ้านเปล่า
อาหารเจอาหารเจ ผู้ป่วยคนนี้อาหารเจ
เดี๋ยวอย่าหัวเราะเดี๋ยวความดันมันขึ้น ต้องนิ่งๆทำใจให้สงบ
ความความดันไม่ขึ้นใช่ไหม การหายใจสามนาที ความดันไม่ขึ้นต้องกระตุ้นกระตุ้น
ให้สงบนะ เดี๋ยวหมอ หมอหมอตรวจสอบด้วย
ไม่พอดีชมหมอว่ารอหมอเลยลืม
หมอหมอตามไปหน่อย เราต้องทำใจให้สงบเหมือนเรากำลังจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง
อะไรนะ
จะไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ครบยัง ไงความดันปกติไหมเอาปากด้วย
ต้องส่งห้อง ไอ ซี ยู ด่วนไหมคะความดันไม่ขึ้น นี่คือทดสอบเครื่องมือก่อนนะคะก่อนจะมือหมอ ว่าโอ้สมรรถภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ จะบอกว่านอนหลับ ฮะ โอ้ ความดันประหลาดเลยแบบเนี้ย มาเจอหน้าคุณหมอแล้วความดัน
ไม่ ไม่พี่วัดเหมือนมากเลย เหมือนหมอใหญ่
หมอใหญ่
ประธานไฟแช็กเราอยู่ไหน ไฟแช็ก
หน่อยได้ไหมขาขึ้นหน่อย ลุง มันคอขึ้นแล้วขาได้ไปขึ้นเลยมันมียกขาด้วย
ไม่มันยกแค่หัวเข่านะ
ไหน
นี่เอาหัวเข่า
เอาเหรอ
ไม่ไม่คือกำลังจะบอก เอฟ ซี ว่าสบายมากเลยที่เขาเอาขาขึ้นมาตรงเนี้ยสำหรับ ผู้ป่วยที่แบบปวดขาเนาะเราก็ยกขึ้นได้สบายมาก แล้วช่วงเนี้ยมันก็จะโอเคสำหรับด้านหลังตรงคอ
มี เอฟ ซี เม้นเม้นมาเลยนะ เตียงลมเตียงลมอะไรทุกอย่างเลยเตียงอัดลมเตียงอะไรหรือเปล่า
บอกลม
นี่เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ลมมันจะมีลมอะไร จะมีแบบแบบนึงที่มันมันเป็น ลม นี่เหรอรายงานตรงเนี้ย โรงพยาบาลเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมี คณะกรรมการชุมชนต่างๆมาร่วม รับมอบด้วย
เพราะว่า ถ้าถ้าผู้ป่วยติดเตียงนานๆแล้วก็จะเป็นแบบนะคะ
ให้เวลา
ตอนนี้เราก็สั่งเมนูเด็ดนะคะ มีคั่วไข่
แกงคั่วไข่ใช่ไหมป้า
แกงคั่วไข่ เรียบร้อยต้องตีแบบนี้ ถูกต้อง
อ๋อ
ยาที่ทำให้ค่อยน่ะ เราเอาตอกไข่ลงหม้อเลยไข่ขาวพวกน้ำร้อนก็ตอกไข่ลงไข่ขาวก็ไข่ขาวไข่ไข่แดงก็ไข่แดง มันก็เลยเป็น ห่วย
กินสดเลยใช่ไหม
เอเละหมดแล้ว
ไปมันจะสูงไปไหม
เพราะว่ามันจะไปให้ปุกกี้กิน
โอ้ยปอดไม่บวมไม่เป็นไร
นี่สิ
ปอดไม่บวมไม่เป็นไรหัวใจเต้นสูงปกติอยู่แล้ว
นี่
คั่ว
คั่วไข่ให้ป้านะคะไม่ใช่ให้แอดมินน้อยนะคะ
กินยาตามปกตินะสี่ห้าวันหาย
ให้ป้านะคะให้ป้าไปโรงเรียนแล้ว
ฟังให้ดีๆได้
ไม่ใช่เลือดแข็ง
สี่ห้าวัน
เดี๋ยวเย็นนี้ถ้าถ้าเวลามัน
ตัวบ่
โอเค
เหมาะเจาะเดี๋ยวจะพาแม่พีไปรับที่หน้าโรงเรียนเพราะว่าแม่พียังไม่เคยเห็นโรงเรียนหลาน
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
พาไปดู
อันนี้เป็นการทดสอบทดสอบนะคะ
เช้าบอกว่า
เออแล้วเราก็จะได้รู้ด้วยเนาะว่าความดันเราเท่าไหร่
เขา เขาอย่างนี้ทุกเช้าแหละพอขึ้นรถไปเขาก็สวัสดีคุณครูแล้วก็ขึ้นรถ แล้วกลับ
เช้าในสวัสดีทุกคนเลยนะ
อ่าเขาเห็นอยู่ในคลิปอยู่ พอพอเขากลับมาตอนเย็นเขาจะขึ้น
ไม่ได้ค่ะทำไง
ยกยก
สาธุบอกเองว่า
เช้า
ใครที่ขึ้นเตียงสามสี่วันนี้ขอให้เป็นจริง
คั่วไข่ของเรา ข้าวเราวันนี้แกงคั่วไข่
อันนี้เอาวางไว้เวลากินข้าว
เราก็ได้รู้ความดันเราแล้วนะคะตอนนี้
หอมมากหอมมาก น่ากินมากเลย อาหารค่อยคืออาหารเด็กๆนะคะทุกคน
ลงหนึ่งก็ได้
ต้องกินไข่
เป็นหรือเปล่า
หอมมากเลยหอมอีหลีอีหลอ
ซ้ายขวา
สวัสดียอดป้าได้ไข่ลูกชิ้นหอม
เป็น อยู่เงื่อนตรงนี้สองเตียง
ใส่ไหม ป้าชอบไหมหรือไม่ใส่
ไม่เป็นไร
ไม่ใส่
นี่ก็พอแล้วขอแค่มันนัวก็พอแล้ว
อยากได้ไว้ใช้ส่วนตัวไหมครับ
ป้าว่าเอาไปเลย
ต้นหอมมีอยู่
สนามรบนะ
เราซอยไว้ เอาใส่ได้ไหนก็ได้
เอามา
เออเตียง
มันไม่มีมันไม่มี
แต่แล้วหัวหน้าโซดาคนนั้นน่ะ
อ๋อ
ย่าย่าชี้ขั้วค่อยวันนั้นน่ะหอมแดง
มันใช่ต้นหอมไหม
หอมแดงก็ไม่ปอก
ไว้ร้านกาแฟก็ได้โซดาน่ะ
คุณชายไม่ใช่เออ
หมดแล้วเมื่อคืนเนี่ย
กินมาแล้วขึ้น
คุณชายยะป้า
ไม่ใช่เหรอโอเคโอเคพอแล้ว พอแล้วปรุงเลย
เป่าหมดแล้วแล้วยกขึ้นรถเลยค่อยเอาไปค่อยเอาไปแพ็คเดียวแล้วยกขึ้นรถค่อย
ข้าวกัน สองครับ
ไปเบิร์เลย
ถามอยู่นี่บ่มีของขายจะเอา
เออพวกพี่ของใครเราเอารถเลย
กล้องเขามาตั้งไกลกันดอกกระเดือเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วเอาผู้ป่วยน้อย
นี่เดี๋ยวตั้งแถวโต๊ะอันนึงก็มาตั้งได้มาตั้งเพย
ตั้งให้ดูหลังเลย
จะลองไหมนี่ เอาว่าเลยอยากให้
เสร็จแล้ว เมนูนี้ แกงคั่วไข่ นี่หน้าตาแบบนี้นะทุกคน
ขึ้นแล้วปรับลงนี่
โอ้แย่แล้วแอดชิด
แม่โอ้
ไม่ไม่หมุนอยู่มันติด
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะแอดชิด
พี่อาร์ตหมุนอันนี้ไหมล่ะ
ปล่อย
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
โอ้ยครีมกันแดด
โอ้ย
เอาหน้ามือหนึ่งมาถาดสักคน มันฆ่าพุ่งมันฆ่าพุ่ง
จนสุดเนาะ
ฆ่าพุ่ง
ต้องต้องร่วมก็ไม่ทัน
พุงนะ
โอ้ย
ต้องรับคนจอย
โดนแกล้งจะแล้วชิด
เพ่งได้ก็เฮ็ดอยู่เอาเพ่งได้ก็เฮ็ดเราขอรวดเอา
โอ้
เอาที่เจ้า เอาที่เจ้าสบายใจ
มีความดันไข้เหรอ
โอ้ย
โอ้กลางร่มให้หมอ เดี๋ยวเดี๋ยวกลางร่มให้หมอ
คนคนไข่ที่ไข่กระช่างดอก
เดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนเครื่องก่อนเปลี่ยนเครื่องก่อน
เอาเปลี่ยนเครื่องก่อน
โอ้
โอ้
ตาม ตามหมอเป็นคนหนักกระร่มนะ
อ๋ออยู่นั่นนะเครื่องเปลี่ยนเครื่องเครื่องเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว ร่มสลับสิ
ความดันมันไม่ขึ้น
อ๋อความดันไม่ปกติต้องปรับความดัน
โอ้ ย
ครีมกันแดดที่พี่ต้องมาแล้วนะ เอาก่อนไปให้จังสีครีมกันแดดที่พี่ต้องมาแล้วนะ
ไม่อยู่นี่บ่มีว่าอยู่นี่วะ
โอ้ยทำคือเนาะดูลุง ลุงก็แสดงกับเขาคือเนาะ
ไปกินข้าวก่อนปวดโพดแล้วหิวข้าว
เดี๋ยว เอาครีมกันแดดมาก่อนน้ำเด้อ กดทุบทุบ
ดูนะคะ ความดันไม่ขึ้นนะคะ ต้องเอาไปตากแดดนะ ความดันถึงจะขึ้นสูง
โอ้ย
ความดันต่ำนะแม่ ได้เย็นๆจักป๋องหนึงมันก็สิพุ่งขึ้นเนี่ย
ค่ะป้า
โอ้ความดันปกติครับ ล่างยี่สิบเจ็ดตัวบนร้อยสิบ ความดัน
อ้าวลืมคนไข่ระบาดนี่
เอาไข่กระห้องนะแม่ ว่าเนี่ยอันนั้นแม่
วัดตรงนี้วัดตรงนี้อ่ะตรงนี้เลย นั่งตรงนี้
มาได้ทายอะไรตั้งรู้อ่านยาให้มันเพื่อแปดนาที
ต่อผมมาก ต่อผมมาก
เขาถ่ายแล้วเมื่อกี้โอ้โหอยู่ตรงนี้ได้ก็สองปี
โอ้ แปดนาทีวะท่านน่ะนาขึ้นฟ้าพอดีแล้วแปดนาที คิมที่พี่กับอะไร พ่อใหญ่อันนี้ ยำมาละบัง
ฮะ
ลองยำบัง
กรอบคักใส่เลย
เออบอสจิ้มไหมจิ้มก่อน
แอดกินใบกินบ่กินหมาก
เจ้าเจ้าเคยเห็นรายการเขากินบอสดำควบควบควบมานะ
อันนี้ โอ้ยมูกันคือหลายแถมมูกันหลายหลาย
เออมูหลายสลัดธรรมดา
อันนี้ขัวไข่พี่น้องขัวไข่ อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กินข้าวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมดาละอาหารคนบ่ถึงเลข
ฮะ
อาหารคนบ่ถึงเลขก็จะกินเท่านั้นล่ะ
ประจำละ
<laughs> เพราะว่าบ่ถึงเลขประจำไง
เขาเศร้าคอยได้พี่น้องเออพี่แพรสวัสดีค่ะนะคุณหนิงสวัสดีค่ะมากินข้าวเช้ากันกองแก้ว สวัสดีค่ะห่อนเธอพวกนี้ห่อน ไม่ได้กินข้าวเด้อ
ไม่ใช่อีกแล้วฮะนะ
จำปนปลาก่อนได้พี่น้อง
โอ้พ่อใหญ่อันนี้ไหม พูดนะ ไปอีกแล้วอ่ะ
มันฉีแหลกกว่าซาลา
โอ้ยังไม่มีเลยของไม่พอ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่จะเปลี่ยนเป็นของที่จะแจ้งจะแจ้งให้เขารู้ว่า
คลิปนี้ประมาณนี้